มาชมบรรยากาศการยามตุ้มเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่ยามตุ้มเพิ่นนี่ได้ปลาบ่นะครับ นี่วิธีการยามใส่ตุ้มเนาะครับ ใส่ตุ้มหรือใส่ นี่นี่นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเด้อครับเด้อ ให้เบิ่งใกล้ๆ วิธีการเพิ่น นี่ โอ้ นะ ติดอยู่เด้อพี่น้อง นี่ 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 กุ้ง กุ้ง ติดกุ้งตัวนี้นะครับ ติดกุ้งนะครับ ได้กุ้ง ได้กุ้งนะครับ บรรยากาศ นี่ ยาม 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 สดๆ เลยครับ นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่ ติดอยู่นะครับ
หลายอยู่เว้ย
นี่ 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 ปลานะครับเด้อ ชมบรรยากาศปลาครับเด้อพี่น้อง เอ้ย เบิ่งบรรยากาศ หอยก็เข้าได้บางเทื่อก็ได้ โอ้ นี่กุ้ง กุ้ง กุ้ง นี่กุ้ง อ๋อ นี่
หลายอยู่เว้ย
กุ้งหลายอยู่เด้พี่น้อง ชมบรรยากาศสด เราให้ชมบรรยากาศสดๆ การยามตุ้มเพิ่นนะครับ เอาหยังเฮ็ดเหยื่อมั้งครับนี่
หัวอาหารครับ
โอ้ หัวอาหารเฮ็ดเหยื่อนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เพิ่นใส่ 100 กว่าตุ้มพุ้นเด้มื้อนี้ พอใส่เบิดมื้ออยู่เนาะพ่อเนาะ ยามยามใดก็ถืก
เบิดมื้อติ
บ่เลย ใส่ตั้งแต่ 3 โมง 4 โมง แล้วแต่
ผมซื้อเพิ่น 50 บาท
บรรยากาศ กุ้งสดๆ เลยครับ กุ้งก็มี ปลาก็มี ปลาอยู่พุ้นก็มี
เอาไว้หนูถุงหนึ่งนะ
นี่บรรยากาศนี่ เนี่ยก็หลาย กุ้งก็หลายพี่น้องนะ กุ้งนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกุ้ง เออ กุ้งสดๆ กุ้งสดๆ เลยนะครับ พู้นเพิ่นขายอยู่พุ้นครับ 50 บาท 100 หนึ่ง แล้วแต่ครับ ปลากดก็มี นี่ นี่นะครับ โอ้ ปลากดก็มีเด้อคุณแม่ ขออนุญาตเด้อ
จ้ะ ขอบพระคุณ
นี่ปลากด ปลากด ปลากดก็งามงาม
แต่ถ้ามันได้เด้อ บ่พันตาว่ากัน ถ้ามันพออัน
สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ
ถ้ามันพอเพิ่นน่ะนะ บ่พันตาว่ากัน